นั่งสี่แพงไหมแจ็คว่า130
ไม่แพงนะ ไม่แพงมันก็เหมือนที่นั่งละ30ป่ะ34ก็12ที่นั่งละ25ป่ะ25เอ้ย22.5ป่ะที่นั่งหนึ่ง
ดี เออฮะฮะเอานะฮะ แต่คันแรกอะที่โอ้โห35M กูจะหลุด
34 35มา OC ชัวร์
อุ้ยน่าจะต้องเก็บ IC เก็บไว้เงินในเกมบ้างนะถ้ามาแบบเงินนอกบทไม่ไหวนะตายนะ คนประมูลอะตายก่อนเลย
มูโนซีใครเอาไปเลย
เออ
50มาน่าจะเหมาะกับแจ็คนะ
โอ้ไว้ก่อนเลยถ้าเงินจริงเอาไว้ก่อนเลย เนี่ยสวยอยู่สวยเลยอันนี้สวยเลยเสียงไม่ดังด้วย
โคตรคุ้มอะเฮีย
เสียงซูตานอะใช่ปะ
คุ้มจัด
ไอ้ดิรถใครอะ
เออฮะ
บังรถบังปะต่อไปรถบังละ
ต่อไปเฟอร์
ไม่น่าใช่ครับ
ไม่ต่อไปเฟอร์
103 อ๋อนิลาเหรอของนิลาอะ
นิลา
เอ้ยแต่ว่า
นิลา
130ก็เอ้ยก็ดีนะก็ตัดเงินเขารอบหน้าไปอะ
ก็เหลืออีก200 กว่าดิ
ไม่แต่รอบนี้ตัดไปเยอะอยู่เพื่อนโคตรเยอะเลย
ไม่ มันมีเขาประมูล370เลยด้วยนะบัง
ใช่ใช่เขารวมแล้วเขาเหลือ200กว่านุ่นมีอยู่ 450นุ่น
ไม่ ใช่เหรอเมื่อกี้เขายังขอเงิน
ไม่
ใช่
คืนอยู่เลยนะ
มีอยู่450นุ่น
เมื่อกี้
เขาเหลือละ
เมื่อกี้เขายังขอเงินคืนอยู่เลย
แล้วคนเป็นหนี้เขาอีก100 M อ่ะ
โอ้โห สวยแก๊งเหรอครับแก๊งเหรอ
ของเขาคนเดียวอ่ะ
ไม่ใช่หมายถึงว่าแก๊งเป็นนี่เขาเหรอ
ใช่ใช่ในแกน่าจะเป็นหนี้
จอยบอยปะน่าจอยบอย
ผมไม่มั่นใจแล้ว
จอยบอยไปได้ไปกี่คันวะสองปะ
อันเดียว
ไม่พี่แจ็คเราแก๊งที่ยังติดหนี้เราอีกกี่แก๊งนะพี่
โอ้โหโคตรเยอะอะ
40-50แก๊งมั้งที่ติดนี่เราอะ
อ๋อโอเคพี่โอเคเดี๋ยวไปเคลียร์หน่อยนะหลังใช่หลังจบนี้ไปเคลียร์หน่อย
แก๊งละ 40-50 ล้านมั้ง
ถ้าเขายังไม่จ่ายเดี๋ยวเอาสองคันที่ประมูลใหม่ไปชนเลย
เออเดี๋ยวเอาหน่อยเดี๋ยวคุยหน่อยเดี๋ยวเคลียร์หน่อยเดี๋ยวเคลียร์หน่อย
จะคุยหน่อยพี่ชาย
กูอะรอฮาเลยเพื่อนรอมึงอะ
ข้ามไปแจ็คก่อนเลยได้ไหมครับ
บอกเลย เออ
กูรอฮาอย่างเดียวเลย
2,000ด้วยไอ้เหี้ยกูได้เต็มแม็กเลยอะได้เต็มสิทธิ์อะ
เออทำไมเขามองให้เราสุดท้ายเลยพี่ เราประมูลทั้งสองคันนะ
เออ สวัสดีครับ
แต่ว่าเฟอร์90อะคุ้มอะพี่บัง ผมจัด
อะไรนะ
เฟอร์90อะ
เอาง่ายๆรถกูจะมีประโยชน์ตอนพวกมึงตีอะแค่นั้นกูบอกเลยว่ารถกูมีประโยชน์แน่นอนตอนพวกมึงตีอะกูบอกเลยกูสาบานเลยว่ามีประโยชน์แน่นอน
90M อะคุ้ม มีมีมี มีใช่ ใช่ รู้อยู่อันเนี้ย
อันนี้หลังลีน่าจะได้ใช่ไหมครับ
งานครั้งหน้าเตรียมตัวให้พร้อม spoil รถ R3 เงิน IC สวย
อุ้ย
R34หรือเปล่า
32
สาม
กูว่า31ว่ะไม่มีหรอก32อะมี31อะ R31 รถล้านอะรถตัวเกมอะ ว่าไงครับว่าไง
ไอ เฮ้ย
พรุ่งนี้กี่โมงนะครับ
โอ้
อันนี้นี่คือเก่าอะครับหรือว่าอะไร
พรุ่งนี้กี่โมงนะครับ
ยังไม่เข็ดยังไม่เก็บเหรอครับยังไม่เข็ดเหรอยังไม่เข็ดเหรอนี่ยังไม่เข็ดเหรอ
อยากซ้ำที่เดิมครับ
เดี๋ยวก็ตายฟรีหรอกครับ
พรุ่งนี้กี่โมงแล้วครับที่จะต่อยน้องผมอะ
ไปทำ สาม ไม่ได้ต่อยครับอาวุธครับอาวุธ
อ๋ออาวุธเหรอ ขอติดไปนวมไปสักห้าคนได้ไหมครับ
ติดไปนมสักห้าคนเหรอก็เป็น25เหรอครับหรือว่า20
อืม 20เลยครับแต่ว่าขอแบบ แจมด้วยอะไรเงี้ย
ได้ครับไม่มีปัญหา ไปถามน้ำเทสดูนะครับพวกผมมาได้หมดอยู่แล้วคุณจะเอาใครมาก็ได้เอาให้โคตรโคตรเก่งโคตรโหดเอามาเลยได้หมดอะ
ได้ครับนึกว่าจะกลัว
โหมีอะไรให้กลัวด้วยเหรอครับเคยตายโดยน้ำมือผมไปแล้วนี่จะกลัวอะไรอะ
เดอะบอสโรเบโตได้ลงได้ไหมครับศึกครั้งนี้
ดูก่อนนะครับน่าต้องถามคนในอันแฟร์ครับ
ลงว่าเจ็ด
ต้องดูว่าอยู่เปล่า
ไม่รู้อืมไม่น่าแบบ
ไม่น่าใช่ไหมติด
ครับคุณโช
น่าจะติดธุระ
ได้ข่าวว่าเคยโดนเพื่อนผมด่าไว้ก่อนเลยใช่ไหมสมัยก่อนอะใช่ปะ
อ่าได้ใช่ครับใช่ครับเดี๋ยวเจมจะลง
ผมมาแก้ครับอย่าให้เขามานะ
ได้ครับ
สวย
พรุ่งเนี้ย
ได้ค่ะเพราะเดี๋ยวเจมลงไปลงหัวหลังเที่ยงคืน
มาแก้เหรอครับระวังไม่ได้แก้นะครับระวังแพ้อีกนะ
ลูกจะเอารถให้อีกคนหนึ่ง
นี่ไงโรเบโตทักมาแล้ว
เออแต่นะว่านานิโนไม่อยู่ใช่ไหม
<coughs> โทรมาแล้วฮัลโหลพี่ฮัลโหลเพื่อน เออว่าไงเพื่อน
บอกเลยเรียกมาเด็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 
งานประมูลมาหาได้เพื่อนมาหาได้งานประมูล
เออให้เขาแจ้งมาทาง ticket ได้ไหมอ่ะ
แจ็คก็อยู่ กันหมดเลยมาเลยเพื่อนมาเลย
ใช่ใช่ เขายืนยันมาทาง ticket ให้หน่อยขอบคุณครับ ได้ค่ะ
ค่ะป้า
ได้ค่ะคุณโช
เก็บบุหรี่ได้ไหมครับบุหรี่ไม่ค่อยเหม็นนะครับเหม็นปากมากกว่าครับเก็บหน่อยครับ ไม่ไหวเลยอันนี้
ย้อนเขาบอกว่าเขาเหม็นปาก
โอ้โห
หนูพกยาอมมาหนูเอาให้เขาดีไหม
เป็นไงบ้างครับช่วงนี้สบายดีไหม
อืม ผมยังไม่ตายครับผมยังไม่เคยตายผมสบายดีอยู่ทุกวันช่วงนี้
เออ
ใช่ครับ
คุณนิลารบกวนถ่ายใหม่ได้ไหมคะ
ลองดูไหมครับลองตายดูไหม
ถอดรองเท้าหน่อยครับถอดรองเท้าหน่อยได้ไหม
ถอยให้หน่อยดิ
ถอดรองเท้าหน่อยครับถอดรองเท้าหน่อย
ก็ถอดให้หน่อยดี
เอ้ยเดี๋ยวนอกงานเดี๋ยวใส่นะเจส เดี๋ยวเอาหน่อย อย่าหนีนะครับอย่าหนีนะ
ไม่เห็นผมวิ่งหนีด้วยเหรอครับ
โอ้โหประจำเลยแต่ก่อนนี่วิ่งหนีประจำเลยโอ้ยไม่ไหวแล้วผมขอจบดีกว่าครับไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วเอ้ยล่าสุดที่โดนผมไปนี่แก๊งแตกเลยนี่ใช่ไหม ใช่ปะที่โดนผมชิงสูตรขาวอ่ะแตกเลยนี่ จำได้ไหม
อดีตเหรอครับ พอดีโฟกัสปัจจุบันครับ
เอาห่วงยางไว้ครับเผื่อช่วยให้เก่งขึ้นอะเอาไหมอยู่ในน้ำแบบตายไปแล้วอะไรเงี้ยตายคาน้ำตายคาอะไรไปอะ เอาห่วงยางไหม
ค่ะ ตอน
แล้ว
โอเคค่ะ
ใครเป็นคนชุบผมขึ้นมาเหรอผมจำไม่ได้แล้วอะ คุณไหม
<laughs> อ๋อจำไม่ได้ครับพอดีอยู่กับปัจจุบันเลย
อืม ใจสอเลยครับไม่กล้าฆ่าคนเหรอ
ฆ่าไม่ฆ่าไม่รู้ครับแต่ว่ามีน้องคนหนึ่งไปเยี่ยวใส่หลุมศพอะไม่รู้ได้กลิ่นป่ะอ๋อกูว่าแล้วกลิ่นอะไรแม่งติดมาเลยเนี่ยมองหากลิ่นตั้งนานเจอละ
เดี๋ยวข้างนอกคุยกันหน่อยนะครับ
คุณลิกถ่ายรูปหน่อยค่ะ
ได้ครับได้ยินดีอยู่แล้ว
ลิกอยู่ไหมคะ ค่ะรบกวนเชิญถ่ายรูปหน่อย
กลับไปติดเป็นลูกแง่ดีกว่าครับเชื่อผมดิปะไม่ต้องมาคุยผมหรอกไปเป็นลูกแง่ก่อนเลิกเป็นลูกแง่แล้วค่อยมาคุยกันเดี๋ยวปะ
ใกล้ถึงคิวแล้วพี่น่าจะหลังคันนี้นะพี่ของเราอะ พูดให้ชื่นใจเลยพี่เหลือไปทำ
ไม่มีใครลำนะไม่มีใครลำนะอันนี้ อย่ามึนนะไม่มีใครลำนะครับ
ไปแล้วแล้วแล้ว
เอ้ยพรุ่งนี้เอาหน่อยนะเจสเทีย
ได้เพื่อนเอาให้
เอาเน้นๆเลยนะ
เน้นอยู่แล้วเพื่อนเน้นอยู่แล้ว เน้นให้เลย ไม่น่ามันจัดอะ
ได้ครับโอเคเรียบร้อยครับ
เดี๋ยวเอาไปข้างนอกกูทื่อแม่งเลยสัตว์ หลูแม่งเลยนะเดี๋ยว
ได้เพื่อน
คุณแจ็คกี้ค่ะคุณแจ็คกี้รบกวนเชิญถ่ายรูปหน่อยค่ะ
อ๋อลอกจัด
มาพี่
ใช่ไหม
ไป
ไปถ่ายรูปกันสามคนเลยไปหมดเลย
ขออนุญาตไปถ่ายรูปกันนะถ่ายรูปรุนแรงอ่ะ
เฮ้ยคนในงานไม่มีแล้วเพื่อนคนในงานไม่มีแล้วแจ๊ค
ไม่มีแล้วไม่มีแล้วสวย
ไม่มีใครเห็นไม่มีใครเห็นพี่
แจ็คเดี๋ยวถ่ายให้
แต่เขาให้ลง
จัดสวยๆนะครับจัดสวยๆนะครับ พอดีผมจะ
โทษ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 ถอยผมหน่อยมัน
พี่ มันดูแปลกๆว่ะพี่ชาย
อันนี้ได้ไงเขาเนี่ย เอาเบลเลอร์
บุ๊กไม่รับรถเหรอบุ๊ก มารับรถดิ
ได้เหรอ
เออรับรถดิ เจ้าของสามคนน่ะ
โอ้ท่า
นี่ช่างภาพเหรอครับสวย
อันนี้ตัวปลาหมดเลยนะครับอันนี้เดี๋ยว
โอ้พูดแล้วผมคิดหนักเลยถ่ายมุมไหนเนี่ย
ตัวกลางไม่น่า
ถ่ายมาแล้วไม่สวยนี่ได้มีเรื่องกันหน่อยนะผมบอกก่อน
แบบงานหยาบจริงเลยเนี่ย
โอ้ยพี่ใครลงนะเฮ้ยโอ้อายเขา โอ้ยโอ้กูโดนประจาน
โอ้
เฮียเอ้ยเจ๊ขำดังไว้เพื่อนเจ๊ขำดังไว้เพื่อนเจ๊
อะไรวะเพื่อนเยสนายหล่อ
พี่ว่ารถพี่แจ็คประมูลเท่ไหมพี่สองคันอ่ะ
10 ล้ออ่ะ10 ล้อ เยส10 ล้อ
แต่ถ้ามึงมีตีคนหนึ่งจะมาหาเช่านะ
เฮ้ยเอาเช่าเช่าเพื่อนมันมีประโยชน์ไอ้ที่อ่ะ
กูบอกให้ตัวบังตำรวจเลยกูบอกให้คันเนี้ย
ไม่พี่แจ็คเดี๋ยวจบนี้ไปเก็บของหน่อยนะพี่
คันนี้มัน เชกูล่าขับอ่ะเพื่อนเยสหล่อ10 ล้อ
เฮ้ยเมื่อกี้มีคนมาหาเรื่องของเพื่อนเดี๋ยวเพื่อนไปเคลียร์เอ้ยข้างหน้ามีใครออกไปบ้าง
ใครเพื่อนเรียกดิเรียกมาดิ
เอ้ยมึงไปหาดิมันหายไปแล้วมึงหาดิเจสมึงหาดิมันหายไปแล้วมึงหาดิ
ล่าสุดเนี่ยอุ้มออกไปอ่ะ อุ้มออกไปแล้ว
มันออกไปแล้วไอ้แจ็คเดี๋ยวเราออกไปพร้อมกัน เดี๋ยวทืบแม่งเลย
ใครวะเพื่อนคือใครวะไม่โพสหา
มันคือ ไอ้ชักเพื่อนไอ้ชัก
ไอ้เหี้ยคนตายอ่ะไอ้เหี้ยคนตายอ่ะ
ที่เราเคยด่ามันอ่ะเพื่อน
อ๋อนายโพสเรียกเขามาดิเรียกมาดิเรียกมาดิ
แจ็คขอสาม
คุยแล้วกันละได้เพื่อน
โอ้
รถแท้จัดอ่ะ
โห เอ้ยเสร็จสักทีครับเสร็จสักทีเหอะนะขอร้องล่ะ
โอ้ช่างภาพนานแล้ว
ผมก็อยากเสร็จครับแต่งานมันหยาบจริง
พี่ผมเขินนะพี่ผมเขิน
โอเคครับเสร็จแล้ว
เดี๋ยวเคสุดหล่อบรรทุกอ่ะโคตรเท่อะพี่และเช่
อย่างน้อยเราก็เป็นครอบครัวแรกที่มีรถประมูลนะพี่
เรียบร้อยไหมฮะ
ไปนั้นไม่กล้าตามเลยครับ
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วครับเสร็จแล้ว
นั่งได้กี่คนเนี่ยเพื่อนรถนายอ่ะหือ น่าบอกให้เขาน่าทำได้หลายคนนะ
ตัวปั่นเลยเฮียกูบอกให้
เสร็จปะเรียบร้อยไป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 
ไปข้างหน้าเดี๋ยวผมเรียกมาไอ้มินมามินมามินมา อ๋อหลอกจัดไอ้เหี้ย
ไว้ตรงนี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 ้
รอ
เหรอครับพี่ชายได้กี่คันเนี่ยพี่ชาย
ได้สองคันได้สองคัน เอ้ยเอาได้เงินคืนนี่สวย เอ้ยมึงไปไหนวะไอ้เหี้ยปากดีอยู่ไหนวะไอ้ขยะ อยู่ไหนวะไอ้สัตว์
ยังไม่รู้ผมมา
ไหนอยู่ไหนไอ้เหี้ยโอ้สภาพไอ้เหี้ย
หนีปะโอ้เรียกมันแป๊บนึง